เกมทายชื่อจังหวัดจากภาพ ชุดที่หนึ่ง จำนวนสิบข้อ ข้อละสิบวินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง หมดเวลา เฉลยแม่ฮ่องสอน ข้อสอง หมดเวลา เฉลยอ่างทอง ข้อสาม หมดเวลา เฉลยพัทลุง ข้อสี่ หมดเวลา เฉลยสระแก้ว ข้อห้า หมดเวลา เฉลยปัตตานี ข้อหก หมดเวลา เฉลยหนองคาย ข้อเจ็ด หมดเวลา เฉลยสมุทรสงคราม ข้อแปด หมดเวลา เฉลยภูเก็ต ข้อเก้า หมดเวลา เฉลยบุรีรัมย์ ข้อสิบ หมดเวลา เฉลยพังงา